เป็นเด็ก
อ่ะอ่ะหยุดพูดแล้วถ่ายละ
มา
ไหนอ่ะไหนอ่ะมันเกิดหมา
วันเกิดหมากับคน
หมากับคน หมากับคนใกล้กัน
เฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเปิดเพลง
พี่แซนเปิดเพลง
ต้องพูดด้วยนะต้องพูด
ก่อน
Happy Birthday เลย
ด้วยต้องพูดด้วยนะวันเกิดหมาคนอ่ะ
หมากับคน
เออ ต้อง
ใกล้กัน
นี่ยังวันนี้ฝนตกหนักๆอยู่นะ
ต้องนอนเฝ้าเลย
Happy Birthday
ก็ไม่ต้องไปปฏิบัติเขาเออชอบ
เอาเบิร์ดมายืนตรงนี้
เขาร้องต้องไปปฏิบัติเขาสิ
วันนี้บอกทำไม
วันเกิดคนกับหมา
นอนเนี่ย
อะไร
จัดพร้อมกัน ต้องปฏิบัติเขา เฟเฟทำคลิปให้หน่อยนะ
ทำเสร็จแล้ว
ทำอะไร
ทำแบบว่าวันเกิดคนกับหมา
ทำไม่เป็น
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไป
มาหาว่าฉันอีก
เอาเบิร์ดไปถ่ายยาวๆ แล้วเบิร์ดไป crop เอาแล้วกันนะ
อ่ะอย่าพึ่ง
เปิดเพลงอะไรอ่ะ
Happy birthday
เปิดเพลงอะไร
อะไรไหนดูเลย
เว้ยปิ่มกลัวลุงปิ่มมาลูกอุ้ยปิ่มกลัว
เป่า
เอาลุงปิ่มเปล่า
อ้าว
เป่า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 
วันเกิดหมาเอา
เปล่าลูก
เป่า
อ่า
อ่า
ครบห้าสิบพอดี.